สำหรับข่าวการซื้อขายตัวผู้เล่นเมื่อวานนี้มันดูไม่มีอะไรน่าสนใจเลยเอาจริงๆหนักไปทางค่อนข้างโคตรจะเงียบเลยด้วยซ้ำวันนี้ครับผมก็เลยหยิบสิ่งที่น่าสนใจหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลมาแลกเปลี่ยนมาแบ่งปันโดยที่มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นเรื่องสถิติตัวเลขอะไรทั้งหมดแต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ตัวผมเองเนี่ยเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจแต่ก็พอจะมีอะไรที่มันเป็นตัวเลขสถิติมาแบ่งปันมาฝากทุกคนเช่นเดียวกันครับโดยทีมแรกขอไล่ตามเวลาเตะเอาเป็นอาร์เซนอลก่อนเลยนะสำหรับอาร์เซนอลเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าพวกเขานี่คือโคตรเซอร์ไพรส์แล้วเป็นเซอร์ไพรส์ที่แฟนปืนเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงกันวะกับการแพ้ให้กับทีมน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ดครับที่ตกชั้นและห่างหายจากการขึ้นสู่ลีกสูงสุดของอังกฤษเป็นเวลากว่า 74 ปีและเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมเปิดฤดูกาลนั่นคือนัดแรกของพวกเขาในรอบ 74 ปีอาร์เซนอลที่มีปัญหาเรื่องศูนย์หน้าตัวหลัก 2 คนดันมีอาการป่วยไปซะก่อนเกมจะเริ่มขึ้นทำให้วันนั้นตัวรุกของพวกเขาไม่สมบูรณ์และหนักถึงขั้นที่อาร์เซนอลต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้ด้วยการบุกไปพ่ายให้กับทีมน้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งหลังจบเกมนั้นครับแน่นอนคนที่โดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์จากทั้งสื่อและแฟนบอลแน่นอนว่ามันหนีไม่พ้นมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่แหละฮะโดยที่ล่าสุดครับมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยตกเป็นข่าวโดนเด้งตั้งแต่เกมพรีเมียร์ลีกจบนัดแรกเลยซึ่งเป็นทางสกายเบ็ดบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของอังกฤษฮะมีการปรับราคาอาร์เตต้าผู้จัดการทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งของกุนซือพรีเมียร์ลีกที่จะโดนไล่ออกเป็นคนแรกซึ่งเอาจริงๆสำหรับสถานการณ์ของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าเขาแพ้เกมแรกแพ้น้องใหม่แฟนบอลไม่พอใจก็เลยขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งแต่มันเป็นเพราะผลงานสืบเนื่องมาจากตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยหากใครจำกันได้ครับช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าพาอาร์เซนอลไม่ชนะใคร7เกมติดต่อกันและจาก7เกมนั้นพวกเขาแพ้ไปถึง5เกมโดยจุดเปลี่ยนสำคัญของอาร์เตต้าเนี่ยคือการที่อยู่ดีๆก็ไปเอาชนะเชลซีได้ซะอย่างนั้นทำให้มันเหมือนเป็นการต่ออายุการคุมทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อไปอีกเฮือกหนึ่งและก็เหมือนจะเป็นทางแฟรงค์แลมพาร์ดที่โดนตะเพิดออกไปหลังจากนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับอาร์เตต้าโดยตรงหรอกแต่มันเหมือนเป็นการรับไม้ส่งไม้ต่ออะไรกันประมาณนั้นและที่มันดูหนักที่สุดก็คือหลังจบฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลจบได้เพียงแค่อันดับที่8ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกทำให้ฤดูกาลนี้พวกเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะไปลุยบอลยุโรปอะไรกับคนอื่นเขาเลยและกับซีซั่นนี้กับฤดูกาลนี้ที่ต้องมีสมาธิเต็มที่กับการโฟกัสในลีกในประเทศตัวเองเนี่ยถ้าอาร์เซนอลยังมีผลงานไม่ดีและไม่ดีตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็มีโอกาสเหมือนกันที่อาร์เตต้าอาจจะต้องโดนเด้งและประเด็นที่ทำให้อาร์เตต้าถูกยกขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งตั้งแต่ฤดูกาลเพิ่งเริ่มเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เพียงเพราะว่าเปิดฤดูกาลไม่สวยฤดูกาลที่แล้วผลงานไม่ดีแต่มันเป็นเพราะอีก2เกมถัดไปของอาร์เตต้าก็น่าสนใจครับนั่นคือการต้องพบกับเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห งานงอกจริงๆครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้าก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่เมื่อวานนี้พอมีข่าวว่าอาร์เตต้าเนี่ยถูกยกมาเป็นเต็งหนึ่งแน่นอนว่าแฟนๆก็ต้องถามถึงถามหาว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดอาร์เตต้าไปใครจะมาแทนล่ะแน่นอนครับมีสื่อที่รายงานเหมือนกันอาจจะเป็นการฟังหูไว้หูไว้ก่อนละกันเนาะโดยทางตุตโต้สปอร์ตครับได้มีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้วางตัวอันโตนิโอคอนเต้เอาไว้ให้มาเป็นกุนซือเต็งหนึ่งแทนมิเกลอาร์เตต้าหากมีการปลดกลางอากาศกันเกิดขึ้นบอกไว้ก่อนตรงนี้ขอให้ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่ออะไรทั้งหมดเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าสถานการณ์ในอนาคตจะเป็นยังไงถ้ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ออกมาจากปากเจ้าตัวแน่นอนทุกเรื่องคือต้องฟังหูไว้หูครับและถัดมาตามเวลาเตะคือช่วงวันเสาร์เวลา 6:30 เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดของมาเซโล บิเอลซาโดยที่เกมวันนั้นนะสิ่งที่น่าสนใจนอกจากจะเป็นการเปิดฤดูกาลเป็นการต้อนรับแฟนบอลกลับโอลด์แทฟฟอร์ดก็คืออยู่ดีๆครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยได้จัดเซอร์ไพรส์เอาไว้ต้อนรับแฟนๆที่กลับมาสู่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งโดยการที่ปล่อยให้ผู้เล่นที่แฟนๆรอมาอย่างเนิ่นนานแกงวันแล้วแกงวันเล่าทำไมไม่เปิดตัวทำไมไม่มีรูปเซ็นสัญญานั่นก็คือในรายของลาฟาเอลวารานและก่อนเกมนั้นจะเริ่มขึ้นไม่กี่ชั่วโมงครับมีข่าวมีสื่อรายงานว่าทางลาฟาเอลวารานเนี่ยใกล้ที่จะเปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ดีๆแมนยูไนเต็ดจะจัดเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาวารานเนี่ยไปแอบอยู่ในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วอยู่ดีๆครับก็ปล่อยให้วารานเนี่ยเดินออกมาจากอุโมงค์แล้วก็มาทักทายโบกมือให้แฟนๆถือเสื้อชูเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเบอร์ 19 ที่เขากำลังจะสวมใส่ในฤดูกาลหน้าให้ทุกคนได้เห็นว่าผมมาแล้วผมมาแล้วและก็ลงไปกดถ่ายเซลฟี่แบบโอ้โห มันคือภาพที่โคตรเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนบอลอาจจะมีโอกาสได้เห็นเล็กน้อยจากภาพถ่ายทอดสดที่มันถูกแคปลงทวิตเตอร์แต่สำหรับแฟนๆในสนาม 75,000 คน 76,000 คนในวันนั้นไม่มีใครรู้เรื่องนี้มาก่อนทุกคนคือ blank หมดกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วมันคือ big surprise จริงๆสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยินดีปรีดากันไปและสำหรับราฟาเอลวารานล่าสุดก็มีภาพลงซ้อมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะก็ต้องรอดูว่าเกมถัดไปจะมีโอกาสได้ลงสนามหรือว่าไปฝังตัวอยู่บนม้านั่งสำรองหรือเปล่าแต่ผมว่าโอกาสลงสนามของวารานก็ยากอยู่นะถ้าลินเดเลิฟจะโหดขนาดเนี้ยโอ้โหบ้าบอไม่รู้ใครไปตีบวก8บวก10ให้พี่แกนะโอ้โหสุดยอดจริงๆสำหรับวิกตอร์ลินเดเลิฟแต่เดี๋ยวนะแล้วกูมาเรื่องลินเดเลิฟได้ไงเนี่ยอ่ะมาต่อครับในเกมวันนั้นสิ่งที่น่าสนใจนอกจากตัวของราฟาเอลวารานแล้วอีกอย่างก็คือผลงานของดูโอป็อกโนครับเกมนั้นคือสุดสวิงลิงโก้กันจริงๆโดยสำหรับคนแรกคือปอป็อกบาครับเขาได้กลายเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนแรกที่ทำได้4แอสซิสต์ในศึกพรีเมียร์ลีกเกมเดียวโอ้โหบ้าบอแม่งคือป็อกบาในเวอร์ชั่นที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือป็อกบาเวอร์ชั่นทีมชาติฝรั่งเศส ทำไมไม่ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะไรทำนองนั้น และนอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังกลายเป็นผู้เล่นคนที่ 7 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ทำได้ 4 แอสซิสต์ในเกมเดียว โดยหลังจบเกมนั้นเนี่ยทางโอเลกุน่าโซชาก็ได้มีการพูดถึงป็อกบาเอาไว้ว่า ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับป็อกบามาโดยตลอด วันนี้ผมแค่ให้เขาออกไปเล่นและสนุกกับตัวเอง วันนี้เราให้อิสระเขาในการเล่นทุกอย่างและเขาก็ทำมันได้ดี และนอกจากตัวของโอเล่ครับดูโอของเขาอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเพื่อนคนนี้เอาไว้ด้วยว่า ผู้คนมักพูดถึงคุณภาพของป็อกบา และคุณภาพของเขาก็ไม่ค่อยได้รับการยกย่องเลย เรารู้ว่าเราสามารถคาดหวังการเล่นแบบนี้จากพอป็อกบาได้ ว่าง่ายๆก็คือเหมือนบรูโน่พยายามจะบอกว่าคนข้างนอกคนทั่วไปเนี่ยมักจะตั้งคำถามกับตัวป็อกบา มักจะตั้งคำถามถึงคุณภาพในการเล่นของเขาอยู่เสมอ โดยที่ในทีมทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าป็อกบาสามารถทำอะไรได้บรูโน่เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละเรื่องศักยภาพผมว่าไม่มีใครตั้งคำถามหรอก สิ่งที่หลายคนสนใจมันคือเรื่องของความสม่ำเสมอหลังจากนี้มากกว่าเนาะ และถัดมาอีกคนอันนี้เป็นตำนานทีมปีศาจแดงอย่างลิโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ได้ให้ความเห็นถึงป็อกบาเอาไว้ว่าป็อกบากับ4แอสซิสต์เขาดูมีความสุขมากๆ และเมื่อเกมเริ่มคลายความกดดันลงป็อกบารวมถึงบรูโน่ก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยที่สำหรับตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยนี่ถือเป็นแฮตทริกแรกของเขาในสีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาช่วงตลาดเดือนมกราคมในปี 2020 และนอกจากนี้ครับนี่ก็ยังกลายเป็นแฮตทริกครั้งที่ 10 ที่เกิดขึ้นในศึกพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนาม โอ้โห ต้องบอกว่ามันเป็นเกมเปิดตัวที่เหมือนฝันจริงๆนะสำหรับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอลปีศาจแดงในวันนั้นเนาะถัดมาในเวลา 3 ทุ่มคือสิงห์บลูเชลซีดูทุกอย่างสมบูรณ์ดูทุกอย่าง perfect จนผมไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาบอกดี ในแง่ของความรู้สึกผมเหมือนโดนชาโลบาเขาตกไปเลยในเกมวันนั้นน่ะเกมวันนั้นที่เจ้าตัวลงเดบิวต์ให้กับเชลซีเป็นครั้งแรกในศึกพรีเมียร์ลีกมันประทับใจจริงๆ นอกจากจะเป็นการได้เดบิวต์ในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีมันยังดันเป็นเกมที่เจ้าตัวเนี่ยยิงประตูได้อีกและหลังจากที่เขาทำประตูได้ครับมันเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งหยุดชะงักจนเจ้าตัวทำอะไรไม่ถูกก่อนจะค่อยๆทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นและหลังจากนั้นเพื่อนร่วมทีมเอาจริงๆต้องใช้คำว่าทั้งเพื่อนและพี่ๆที่อยู่ในนั้นเนี่ยต่างก็รีบมาแล้วก็มาปลอบมากอดมาโอมาอะไรกันแบบเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการโอเพราะเขาร้องไห้แต่มันเหมือนเป็นการแสดงความยินดีแล้วบอกเฮ้ยเองทำได้แล้วเองทำได้ดีมากอะไรทำนองนั้นน่ะสปิริตทีมคือดีมากๆครับสำหรับเชลซีในวันนั้นและนี่ก็เหมือนเป็นการเดบิวต์ที่เหมือนฝันจริงๆครับสำหรับชาโลบาซึ่งเอาจริงๆเชลซีที่ก่อนหน้าเนี่ยพวกเขามีข่าวพัวพันกับกองหลังอย่างคุนเด้มาโดยตลอดและณเวลานี้เราก็ยังไม่รู้ว่าตลาดของเชลซีกับกองหลังมันจะจบยังไงแต่พอชาโลบาโชว์ฟอร์มได้แบบนี้2เกมแล้วนะเกมแรกคือนัดชิงยูฟ่าซูเปอร์คัพที่เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้ดีที่เจอกับบียาร์เรอัลเกมที่2คือเดบิวต์พรีเมียร์ลีกให้กับเชลซีก็ทำได้ดีอีกในนัดเปิดสนามทำให้หลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วการเก็บชาโลบาไว้กับทีมเนี่ยอาจจะทำให้ทีมไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกองหลังคนใหม่เข้ามาก็เป็นได้ ส่วนเรื่องสถิติตัวเลขที่น่าสนใจนิดหน่อยก็เกิดจากกองหลังตัวรุกอย่างมาร์กอส อลอนโซครับ เอาจริงๆนะอลอนโซนี่ในยุคทูเคิลเหมือนได้กลับมาเกิดใหม่จริงๆ และในเกมนั้นครับเจ้าตัวก็คือผู้เล่นเชลซีคนแรกที่ยิงนัดเปิดฤดูกาลลูกแรกให้กับเชลซีเลย และมาจากการยิงฟรีคิกด้วย โดยฟรีคิกลูกนั้นของอลอนโซถือเป็นฟรีคิกลูกที่ 50 ที่เชลซียิงได้ในศึกพรีเมียร์ลีก โดยพวกเขามีสถิติตัวเลขการยิงประตูด้วยฟรีคิกโดยตรงเนี่ยตามหลังเพียงแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่ทำเอาไว้ 64 ประตู และทีมถัดมาที่ลงแข่งในคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่มครึ่งก็คือลิเวอร์พูลครับที่พวกเขาต้องบุกไปเยือนกับทีมน้องใหม่อย่างนอริชซิตี้ซึ่งเกมวันนั้นครับสถิติตัวเลขที่น่าสนใจก็เป็นทางโรเบโต ฟิมิโนที่ลงมาเป็นตัวสำรองและยิงประตูช่วยทีมนำเป็น 2-0 ได้ในเวลานั้น โดยที่ประตูของโรเบโต ฟิมิโนในเกมวันนั้นครับมันนับเป็นประตูลูกที่ 8,000 ที่ลิเวอร์พูลยิงได้ในลีกสูงสุดของอังกฤษ ส่วนอีกสถิติหนึ่งคือทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับเจ้าตัวได้กลายเป็นผู้เล่นพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ยิงประตูในนัดเปิดฤดูกาลได้ 5 ฤดูกาลติดต่อกัน ว่าง่ายๆคือนัดแรกของซีซั่นโมซาลาห์ยิงมา 5 ปีติดทำลายสถิติเดิมของเท็ดดี้เชลิงแฮมที่เคยยิงเอาไว้ที่ 4 ปีติดต่อกัน และถัดมาอันนี้ไม่ใช่ในแง่ของตัวเลขสถิติอะไรแต่มันเป็นความแปลกตาความไม่คุ้นตามากกว่า เนื่องจากปกติครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เก้น คล็อปป์เอาตามที่เราคุ้นชินคุ้นเคยและเห็นเขามาโดยตลอดเนี่ยภาพลักษณ์รูปลักษณ์เขามักจะเป็นคนที่ใส่เสื้อฮู้ดเสื้อโค้ทสีดำกางเกงขายาวสีดำพร้อมกับหมวกลิเวอร์พูลใบหนึ่งแล้วก็แว่นตา นี่คือลักษณะรูปร่างที่เราจดจำเยอร์เก้น คล็อปป์ได้โดยตลอดเวลายืนอยู่ข้างสนาม แต่เกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกครับพอกล้องถ่ายทอดสดจับไปแล้วเราเห็นเยอร์เก้น คล็อปป์เรารู้สึกแปลกตาเพราะคล็อปป์เขาไม่ได้ใส่แว่นลงคุมทีมข้างสนามแม่งดูแปลกไปเลยอ่ะโดยเหตุผลที่คล็อปป์ไม่ได้ใส่แว่นเนี่ยก็เป็นเพราะเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเจ้าตัวได้มีการไปผ่าตัดดวงตาจนทำให้ตัวเขาไม่จำเป็นต้องสวมแว่นเวลายืนคุมทีมข้างสนามอะไรแล้วไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่โตอะไรหรอกแค่รู้สึกแปลกตาก็เลยหยิบยกมาพูดมาเล่าให้กันฟังเท่านั้นเองครับส่วนอีกคนของลิเวอร์พูลผมว่าอันนี้คือข่าวดีและเป็นภาพที่แฟนๆลิเวอร์พูลรอคอยกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือการที่พี่เบิ้มเวอร์จิลฟานไดครับกลับมาลงเล่นลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อีกครั้ง โดยเกมวันนั้นครับฟานไดลงเล่นจนครบ 90 นาที แม้หลายๆ อย่างมันจะยังดูไม่เข้าที่เข้าทางเนื่องจากเจ้าตัวต้องใช้เวลาอีกสักระยะ ในการเคาะสนิมปรับร่างกายให้มันคุ้นเคยคุ้นชินกับการลงสนามมาเล่นในฟุตบอลจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้หลังจากหายจากอาการบาดเจ็บเจ้าตัวก็ทำได้เพียงแค่เรียกความฟิตอย่างเบาๆอยู่ในยิมเล่นฟุตบอลอยู่ในสนามซ้อมอะไรแบบนี้ พอต้องมาลงเล่นในสนามจริงความรู้สึกทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ก็ต้องให้ฟานไดได้ใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะ ผมว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาได้แน่นอน โดยหลังจบเกมนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้เดินเข้าไปถามเวอร์จิลฟานไดถึงความรู้สึกที่เขาได้ลงเล่น 90 นาที ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง โดยที่ฟานไดก็ได้บอกเอาไว้ว่า มันกำลังไปถึงจุดนั้น ผมอยากลงเล่นตั้งแต่นัดแรก เพราะรู้สึกว่าผมต้องการมันและมันจะช่วยพัฒนาผมได้ โดยจากมุมมองของผมผมรู้จักร่างกายของตัวเอง และยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุง แต่ผมไม่ใช่หุ่นยนต์ ผมไม่สามารถกลับมาสมบูรณ์ 100% ได้ในทันที ในเกมแรกนั้นมันสะเทือนอารมณ์และยากมากๆด้วยหลากหลายเหตุผล คุณจินตนาการถึงการลงไปเล่นเกมออกมาหลายต่อหลายครั้งในหัวก่อนที่จะลงไปเล่นมันจริงๆ ผมเหนื่อยกับทุกสิ่งรอบตัวในเกมนี้ มันก็เหมือนอุปสรรคที่ผมต้องผ่านมันไปให้ได้ ผมรู้สึกเหมือนมันจะกลับมาอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของผม ผมฝึกซ้อมได้ดีและรู้สึกมั่นใจกับหัวเข่าของผม มันเป็นเส้นทางที่ยากลำบาก แต่ผมก็มีความสุขที่ได้ลงไปเล่นอีกครั้ง ผมภูมิใจในตัวเองและภูมิใจกับผู้คนที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม ยกตัวอย่างเช่นภรรยาและลูกๆของผม ที่สโมสรขั้นตอนแรกคือการต้องฟื้นฟูร่างกายและกลับมาทำให้ดีที่สุด แต่ผมไม่ใช่หุ่นยนต์ ผมต้องการเกม เวลาและความพยายาม ผมแค่โชคดีที่เรามีผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมคอยช่วยเหลือผม ว่าง่ายๆตรงนี้เหมือนเวอร์จิล ฟานไดค์พยายามจะอธิบายให้เราฟังว่าเกมที่เขาได้ลงไปเล่น 90 นาทีเนี่ยมันยังไม่มีทางสมบูรณ์ 100% แน่นอน และก่อนที่เขาจะได้ลงไปเล่นเนี่ยมันเหมือนเขาก็คิดเรื่องนี้อยู่ในหัวว่าเขาจะได้ลงไปเล่น เขาจะลงไปเล่นแล้วเขาจะทำอะไร เขาจะทำยังไงอะไรแบบเนี้ย และพอระหว่างที่ลงไปเล่นอ่ะเหมือนตัวเขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกว่าอาการบาดเจ็บเหมือนมันจะกลับมาอีกแล้วหรือเปล่า เหมือนมันจะมีหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ยากมาก แม้เขาจะหายจากอาการบาดเจ็บแม้ร่างกายจะไม่ได้มีอาการเจ็บปวด แต่ในแง่ของความรู้สึกที่ต้องทนต้องต่อสู้กับมันมาตลอดเวลาเป็นปีๆอ่ะมันเหมือนมันยังวนเวียนและยังอยู่ในภาวะหวาดกลัวหวาดเสียวอะไรทำนองนั้น ผมว่าถ้าเกิดใครเคยมีอาการบาดเจ็บแล้วต้องกลับไปวิ่งอาจจะไม่เจ็บหนักมาก เราก็น่าจะมีความกังวลกลัวว่ามันจะเจ็บซ้ำและแน่นอนอย่างฟานไดค์คือผ่านการบาดเจ็บที่หนักมากๆ มันต้องมีอยู่แล้วความรู้สึกที่เสียวๆเฮ้ยแปลกๆปะวะ โดยที่เรื่องนี้ก็อย่างที่ตัวเขาบอกว่าเขายังไม่ 100% แน่ๆ เขาต้องการเกมและเวลาก็เป็นกำลังใจให้กับเวอร์จิล ฟานไดค์ครับ และถัดมาคือเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ครับเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยที่เกมวันนั้นครับเรื่องที่มันน่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลและมันทำให้กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันเต็มโลกโซเชียลเนี่ยก็คือกรณีของแฮร์รี่เคนครับที่เกมในวันนั้นเจ้าตัวไม่ได้มีโอกาสทั้งเป็นตัวจริงและอยู่บนม้านั่งสำรองว่าง่ายๆคือโดนตัดชื่อออกไปจากทีมในนัดเปิดฤดูกาลเลย หลายคนตั้งประเด็นหลายคนตั้งคำถามกันว่าเฮ้ยหรือนี่จะเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างของแฮร์รี่เคนถึงการย้ายทีมหรือเปล่านะ แต่จริงๆนะเหตุผลส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นแค่เรื่องของสภาพร่างกายที่เคนยังไม่ฟิตมากกว่า เพราะเคนกลับมารายงานตัวช้าและต้องใช้เวลากักตัวซ้อมเบาๆอยู่คนเดียว กว่าจะได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้เองทำให้เขามีเวลาได้ซ้อมกับเพื่อนเพียงแค่2 session และแน่นอนพอทีมงานสตาฟโค้ชประเมินดูแล้วเฮ้ยร่างกายเคนยังไม่ได้ว่ะนูโน่ เอสปิริโตซานโตก็เลยตัดสินใจว่างั้นเคนอย่าเพิ่งละกัน ให้คนที่มีร่างกายที่พร้อมแล้วฟิตกว่าลงไปเล่นดีกว่าในเกมนี้ ส่วนเคนก็ไปทำให้ร่างกายของเขาฟิตพร้อมอีกครั้งแล้วค่อยกลับมาใหม่ ไม่น่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการย้ายทีม อันนี้คือตามคาดเดานะ แต่สิ่งที่มันทำให้ประเด็นนี้ถูกพูดถึงและลุกฮือขึ้นมาอีกนิดนึงเหมือนเป็นการจุดไฟ ก็คือเกมวันนั้นครับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะเหนือแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ 1-0 จากลูกยิงของซอนเฮงมิน และเกมในวันนั้นครับแฟนๆทีมไก่เดือยทองก็เหมือนมีการร้องเพลงเสียดสีไปที่แฮร์รี่เคนนิดๆหน่อยๆ โดยเสียงที่พวกเขาเปล่งออกมาแล้วบอกว่ามันเป็นเพลงเนี่ยมีใจความประมาณว่า นายกำลังดูชัยชนะของเราในเกมนี้อยู่หรือเปล่าเคนอะไรทำนองนี้แหละมันคือความหมายในวันนั้นแต่ก็เหมือนแบบนายกำลังดูอยู่หรือเปล่านี่คือชัยชนะของพวกเรานะแฮร์รี่เคนเหมือนเป็นการพูดไปถึงแฮร์รี่เคนเพราะว่าเคนเนี่ยตกเป็นข่าวกับแมนซิตี้แต่สเปอร์เก็บชัยชนะได้เหนือแมนซิตี้ก็เหมือนเป็นการเสียดสีเยาะเย้ยไปเบาๆอะไรทำนองนั้นครับซึ่งหลังจบเกมแน่นอนมันก็เป็นประเด็นให้แฟนบอลให้นักวิเคราะห์วิจารณ์ได้พูดถึงกันแต่ว่ากันว่าในเกมวันนั้นตัวของแฮร์รี่เคนก็นั่งอยู่ในบล็อก VIP ของสนามด้วยนะเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกของเจ้าตัวตอนนี้มันจะบอบช้ำและสาหัสขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องตามดูกันต่อครับว่าเรื่องนี้มันจะไปลงเอยอย่างไรเนาะและนอกจากนี้อีกอย่างที่น่าสนใจก็คือในรายของนักเตะสถิติของอังกฤษอย่างแจ็คกรีลิชเกมในวันนั้นเขาก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับแฟนๆเรือใบสีฟ้าต่างก็ดีใจยิ้มกุ้มกิ่มกันแหละกับการได้เห็นนักเตะใหม่เปิดตัวแล้วลงเล่นเป็นตัวจริงแต่เอาจริงๆนะสำหรับตัวผมคิดว่าแจ็คกรีลิชเนี่ยเขาน่าจะยังไม่พร้อมลงเล่นให้กับแมนซิตี้เพราะปกตินักเตะคนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเป็นลูกทีมของเป๊ปเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะในการทำความเข้าใจกับโค้ชแท็กติกมหาศาลของเป๊ปก่อนน่ะถึงจะได้โอกาสลงสนามแต่แจ็คกรีลิชผมมองว่าเป็นเคสที่จำเป็นต้องลงเพราะว่าทีมประสบปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บและสภาพร่างกายยังไม่ฟิตทำให้ตัวเขาก็เหมือนจำเป็นต้องลงสนามไปเลยซึ่งถ้าเกิดเอาจากผลงานส่วนตัวโดยรวมผมว่าก็ไม่ได้แย่มากนักเพียงแต่ผลการแข่งขันในวันนั้นมันไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเพราะพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับสเปอร์บรรยากาศโดยรวมมันก็เลยดูซึมๆไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่เนาะและทั้งหมดนี้คือสิ่งที่น่าสนใจในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลหากใครชื่นชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับสับหลอกทั้งทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ